ขิกจ้าดอกผักขิก ดอกผักขิก วางใส่นี่เลยเนาะจ้าเนาะ ผักหลายอย่างเนาะจ้ามื้อนี้ หนึ่งปลา หนึ่งปลาขาวตะเพียน หมักเกลือไว้เนาะจ้าอันนี้ผักบุ้งผักบุ้งนาเนาะจ้าเนาะ ผักบุ้งนา โอ้ผักลายผักลายจ้าอันนี้ผักคะน้าหน้าบ้าน ผักคะน้าหน้าบ้านเอาลงไปเลย จ้า นี่ มาสุดท้ายก็มี นี่ มีน้ำเต้า ผักน้ำเต้าแม่หั่นแล้วเด้อจ้าหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วอู้ยผักลายสนุกกินผักนะจ้า แม่มักผัก หนึ่งไปเปื่อย นี่จ้า ผักน้ำเต้า ผักลายนะจ้าเดี๋ยวก็ยุบลง ถูกฮ้อนแล้วก็ยุบลงเนาะ นี่เต็มผู้รู้เลยจ้า วันที่แม่ก็เสียปลาใส่ซึ้งนี่ เอาใบ เอาใบผักวาง ห้องนะจ้าเอา ใบนางรักบัด ลืมเจ็ดใบนางรักจ้าใบนางรักที่หน้าบ้านเดี๋ยวแม่จะเก็บมาใส่ที่หลังนะจ้าเนาะจะเป็นยัง จ้าปลา ปลาขาว ปลาขาวหมักเกลือไว้นะจ้า ปลาขาวหมักเกลือไว้ปลาขาวไข่นะจ้านี่ ตัวใหญ่ป่ะจ้า หน่าแซ่บนะจ้าเนาะ โอ้ยสุดยอด
ปลาตะเพียน
ปลาขาวตะเพียนตัวใหญ่ นี่อีกตัวหนึ่งนะจ้า หนึ่งหนึ่งเลยเขากินบ่เหมือนเขากินมื้ออื่นก็ได้นะจ้าสองคาบ หนึ่งพร้อมกันไปเลยนะจ้า หาแซ่บบ่ทุกคนนี่จ้า สวยงามมาก อ่าแล้วก็เขาก็เอาผักมาตั้งใส่ สั้นที่สองเนาะนี่ แล้วแม่ก็ยกไป ยกไปใส่หม้อ หม้อหนึ่งนะจ้าแม่ตั้งหม้อไว้แล้วฮ้อนๆเอาเลย ไปใส่หม้อเดือดๆเลย ดังท่านได้จ้ามือนี้เด้อดังท่านก็ได้ดังแก๊สนะจ๊ะเนาะ นี่ วางลงเลยนี่ ได้ที่แล้วหนึ่งกินได้จ้าเด้อทุกคน เดี๋ยวเอาฝาปิดมาปิด หนึ่งก็ยากจ้า หนึ่งก็ยากหนึ่งกินแซ่บๆคนอีสานเขามักหนึ่งปลาประเภทปลานี่กินแต่พอแต่แม่เขาเนาะจ้าเนาะพากินมา แต่กี้บ่ใครมีเนื้อมีหมูดอกจ้า นี่ เดี๋ยวแม่พามาเบิ่งไม้ได้จ้าเด้อให้มันสุกก่อนนี่
บางหนึ่งหันลืมใส่ผักอีตูด้วยจ้า ผักอีตูมาแล้วจ้าใส่ไปเลยจ้า ใส่ไปเลยแล้วก็วางไปเลยจ้า แค่นี้ก็เสร็จนะจ้าสวัสดีค่ะ